เตาไมโครเวฟไม่ทำงานเมื่อหมุนตัวตั้งเวลา ให้ถอดฝาครอบเครื่องออก พร้อมดึงแจ็คตัวบนตัวล่าง และคลายน็อตตัวบน เพื่อดึงแผงตัวตั้งเวลา เมื่อดึงตัวแผงตั้งเวลาออกมาแล้ว ให้ถอดตัวตั้งเวลาออกมาเช็ค ขั้ว 1 ขั้ว 2 ขั้ว 1 ขั้ว 4 ต้องมีค่าความต้านทาน ถ้าไม่มีค่าความต้านทาน แสดงว่าตัวตั้งเวลามีปัญหา ถอดฝาครอบตัวตั้งเวลาออก ข้อควรระวังในการถอดฝาครอบตัวตั้งเวลา ภายในตัวตั้งเวลามีสปริงอยู่ ให้ค่อยๆดึงออกแล้วถ่ายรูปบันทึกไว้ พบปัญหามีคราบเขม่าอยู่ภายในตัวตั้งเวลา ปัญหาน่าจะเกิดจากการ spark ของหน้า contact วิธีแก้ปัญหาคราบเขม่า ให้ใช้น้ำยา clean contact ฉีด แล้วทำความสะอาดด้วยสำลีหรือทิชชู่ซ้ำ แต่ถ้าไม่มีน้ำยา clean contact ให้ใช้แอลกอฮอล์ชุบสำลีหรือทิชชู่ทำความสะอาดคราบเขม่าและหน้า contact ทั้งหมดให้สะอาด เมื่อทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการประกอบตัวตั้งเวลา เช็คตัวตั้งเวลาในขณะไม่ทำงานที่ขั้ว1ขั้ว2ขั้ว1ขั้ว4ต้องไม่มีค่าความต้านทาน หมุนตัวตั้งเวลาให้ทำงาน แล้วเช็คขั้ว1ขั้ว2ขั้ว1ขั้ว4ต้องมีค่าความต้านทาน ประกอบชิ้นส่วนทุกชิ้นที่ถอดให้กลับเข้าที่ เช็คฝาหน้าว่าเปิดปิดปกติ แล้วทำการปิดฝาครอบเครื่องให้เรียบร้อย เช็ครายละเอียดให้เรียบร้อยอีกทีก่อนจะลองเครื่อง